สวัสดีครับ มีภัยมีเราอีกแล้วครับผมจับงู
ผมอยู่ ซอยห้า
หมู่บ้านพุทธาน ชาวบ้านแจ้ง
เลี้ยวซ้าย
ขอความช่วยเหลือจับงูครับผม
ใช่ไหม
ซอยห้าทับสิบ
ขวามือ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ซ้ายสิ
นี่ครับ
ใช่ไหมบ้านหลังนี้ซ้ายเขาบอกขวาเลยรู้ผมหลงผิดวะ
เจอ เจอแล้วครับผม
นี่เหรอ
อืม
ดูงูอะไรเอ่ย
ทำไมเขาบอกขวาอีกแล้วอะ ฮะ
มาจากทางนี้หรือเปล่า
บ้านเลขที่หนึ่ง
เขาบอกแค่มาจากซอยห้าเลี้ยวขวา
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ทับหนึ่งศูนย์แปดครับผม
คือเห็นมันได้ยินเสียงมันหล่นลงมาแล้วก็หันมามองแล้วแล้วมันก็เลื้อยเข้าไปในใต้ชั้นสีเหลืองๆเนี่ย
อ่าฮะ
ก็เลยแต่ไม่แน่ใจแต่คือตาไม่ฝาดแน่นอน
ยังอยู่ไหมล่ะ
คิดว่าอยู่คนนั่งเฝ้ามันอยู่ว่ากลัวมันจะไปที่เหลือหาไม่เจอ เดี๋ยวพี่ ดีที่แบบไม่ได้นั่งทำงานแล้วแบบหล่นใส่หัวคือเหมือนได้ยินเสียง
บ้านเลขที่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แปดครับผมแจ้ง
เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์
เลี้ยวผิดแล้วมันต้องเลี้ยวซ้ายเนี่ย
จับงู แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นงูอะไรครับผม
ใส่เท้าเข้าไปนะครับ
เขาใส่ไปนะยกนอกนะ
เขาบอกว่า
ตรงไหนนะ
ใต้ใต้ใต้สีเหลืองอะค่ะมันเลยเข้าไปใต้โต๊ะ
งูหล่นมาจาก เพดานแล้วก็หล่นลงมา
เนี่ยนะ
เออ
โต๊ะตรงนี้ครับ
ฝีอะไรพอทราบงูไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ แต่เห็นมันเลื้อยเข้าไปอยู่ในนั้น
น่าจะอยู่นะ ไม่มี
มีไหมอะ
ตอนนี้เจ้าที่กำลังหางูอยู่นะครับไม่รู้ว่า จะอยู่หรือเปล่า
ดูอะไร
ไม่ทราบเหมือนกัน
อันนี้งู
เจอไหม
ไอ้เขียวพระอินทร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตัว
เจอ
อยู่ไหม
ใส่ถุงมือ
อ้าวเอะตะครุบเลย
ใส่ถุงมือก่อน
จับง่ายๆอยู่ไหน
เนี่ย
ไหน
เนี่ยเขียวพระอินทร์
มีใช่ไหมคะ
มีครับมี
ตรงไหน
โอเคงั้นหนูลองนั่งนะ
เนี่ยพี่ดูใต้ใต้โต๊ะทีวี
เต็มที่เลย
ไหน ที่วิ่งไหนไฟ
เนี่ยข้างล่างต่ำเลย
ดึงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน
ไม่เห็น
อยู่ทางสุดนั่น
ล่างสุดเลย ยังไงก็ให้มันออกไปหน้าบ้านนะ
ไหนเอ๊ะ
เนี่ย พี่ต้องต่ำเนี่ยไฟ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 มา ไฟผมเมื่อกี้
อุ่น
เดี๋ยวนะ
หนักเหมือนกันนะเว้ย นึกว่าเบาๆ
เนี่ย
ดึงนะ
เดี๋ยวนะอ่ะ
มองต่ำ
อยู่นี่อยู่นี่
เอ๊ะอยากให้มัน
อยู่นี่อยู่นี่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะ
อยู่นี่พร้อมพร้อม
พร้อม
ดึงไป
ได้ยัง
ไปไหนแล้ว
อ้าว
ได้ยัง
ไอ้เหี้ยกัดยังกัดเนื้อกูอีก
เอ๊ะโชว์หน่อยดิ จับได้แล้วครับเอ๊ะ งูเขียวพระอินทร์ครับผม ขนาดความยาวประมาณหกเจ็ดสิบเซนนะครับ ก็ที่หนองขามจับเรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้นครับผม โชคดีที่น้องคิงคองไม่โดนงูนะครับ <laughs> บ้านนี้สัตว์เยอะแยะนะ <laughs> เลี้ยงสัตว์ไปเยอะ บ้านเลขที่เจ็ดหนึ่งเก้าทับหนึ่งศูนย์แปดครับผมหมู่บ้านพุทธาน เพชรเกษมหนึ่งร้อย เพชรเกษมแปดสิบหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่งเก้าครับร้อยแปดใช่ไหมครับ
โดยสถานีดับเพลิงหนองแขมครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอเคครับ เรียบร้อยครับภารกิจนี้เสร็จสิ้น เจอกันคลิปหน้าครับผม